พูดตรงนี้เลยนะครับ ไม่เหมือน สวัสดีครับ รีวิวนะจ๊ะ วันนี้เราจะมารีวิวกาแฟอีกแล้ว แต่จะเป็นกาแฟที่เราชงเองนะครับ นี่กาแฟที่เราชงเอง เราใช้กาแฟสำเร็จรูป เราชงมาทั้งหมด สาม รูปแบบ นั่นก็คือแก้วนี้จะเป็นอเมริกาโน่ แก้วนี้เป็นลาเต้ ส่วนแก้วนี้เป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะครับ สามแก้วนี้เป็นเย็นหมดเลยนะครับ เราทำการชงแล้ว เราอาจจะได้ดูคลิปจากคลิปนี้วิธีการชง ไม่งั้นก็อาจจะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปที่เราทำอาหารเอง แต่ตอนนี้เราก็จะมีเสียงรบกวนจากข้างล่าง ซึ่งเขาตัดไม้กันอยู่นะครับ นี่ ตอนนี้เราก็จะมารีวิวกาแฟที่เราชงเอง แก้วแรกที่เราจะชิมนั่นก็คืออเมริกาโน่เย็น เรามาชิมกันว่าจะเหมือนกับกาแฟสดไหม นี่นะครับ เราจะให้ดูหน้าตาของทั้งสามแก้วกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาชิมกัน เราก็ต้องดูหน้าตาของทั้งสามแก้วกันก่อนครับ เพราะว่าแก้วค่อนข้างทึบ เราก็ต้องเอากล้องมาส่องลงไปให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นยังไงหน้าตาของมันนะครับ เราก็มาดูกันเลย แก้วนี้จะเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับ ส่วนแก้วนี้จะเป็นลาเต้เย็น แก้วนี้จะเป็น เอสเปรสโซ่เย็น เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองชิมกัน เรามาเริ่มจากอเมริกาโน่เย็น นี่ คือแก้วนี้สีแดงคืออเมริกาโน่เย็น สีเขียวคือลาเต้ สีดำคือเอสเปรสโซ่เย็น เรามาชิมกันว่าจะเหมือนกับร้านกาแฟหรือไม่ เรามาชิมกัน พูดตรงนี้เลยนะครับ ไม่เหมือน หรืออาจเป็นเพราะเราใส่กาแฟน้อยไป รสชาติของมันนะครับ หวานอย่างเดียว มีขมนิดๆ ตามสูตรนะครับ ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้ใส่น้ำเชื่อม สองช้อนโต๊ะ หรือว่าหนึ่งปั๊ม หนึ่งปั๊มคือสองช้อนโต๊ะนะครับ หรือเท่ากับหนึ่งออน ก็หวานมาก เรามาเมนูต่อไปของเราเลยนะครับ นั่นก็คือลาเต้เย็นนั่นเองนะครับ นี่แก้วสีเขียว เราจะมาลองชิมลาเต้เย็นนะครับ ลาเต้เย็นก็ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ต้องเพิ่มกาแฟอีกไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ากลิ่นของกาแฟมาแล้วแต่รสชาติความขมก็ยังไม่มา มาแต่นมนะครับ เมนูต่อไปนะครับ นี่ เอสเปรสโซ่เย็น เมนูนี้เรากินบ่อยมากที่ร้านกาแฟ ไม่ว่าเราจะไปร้านไหนเราก็จะสั่ง แต่ถ้าร้านนั้นไม่มีเราก็จะสั่งเป็นอเมริกาโน่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วทานเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย นี่ผมก็เลยใส่เป็นหวานน้อย บอกก่อนนะครับ แก้วนี้ผมใส่ไปสองช้อนโต๊ะน้ำเชื่อมนะ แก้วนี้ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ แก้วนี้ใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่ากลัวหวาน เดี๋ยวเรามาลองชิม เอสเปรสโซ่เย็นนะครับ ว่าจะรสชาติเป็นยังไง ถูกปากเราไหม จะเหมือนกับที่เราไปทานที่ร้านไหมนะครับ ถ้าใครจะเอาไปทำตามก็ ก็ได้ แต่ควรเพิ่มกาแฟ คือกาแฟผมใช้เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กาแฟสำเร็จรูปหนึ่งช้อนโต๊ะ ผมแนะนำเป็นสองช้อนโต๊ะครับ เพื่อจะได้รสชาติของกาแฟที่มากขึ้น แต่อันนี้ไม่ได้เลย เฮ้ย ยังไงก็ไม่ได้ มันเป็นอะไรที่เศร้ากันมากเลย แต่ก็อร่อยนะ ถ้าจะให้อร่อยมากกว่านี้ก็ต้องเพิ่มกาแฟเข้าไปอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะ วันนี้ผมก็จะไม่กินหมดทั้งหมดนะครับ ทั้งสามแก้ว ไม่งั้น คงนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวเชียว เอาละวันนี้เราก็ขอพอกันเท่านี้ วันนี้เราจะทำการกินแก้วนี้ให้หมด พรุ่งนี้นะครับ มะรืน นี่ สายประหยัดไง สายกาแฟต้องดู คลิปนี้ก็พอกันเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะ ทุกคน ขอร้องเราก็จะมารีวิวกันเรื่อยๆ ถ้าทุกคนชอบ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ หรือว่าอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันมา ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เราจะมารีวิวอะไรกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะ คลิปต่อไปอ่ะนะ